อัดยังอ่ะ โอเคน่าจะอัดแล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Sword Art Online Sword Art Online
มันไม่ใช่ซอส มันอ่านว่าซอส ซอสอะอย่างเดียวไฟดาบอย่างเดียวแล้วก็อะไรต่อไม่รู้อันไม่ออก
ก็จริงๆเป็นเกมของ Sword Art Online นะคะเขาเพราะว่าจะมีตัวละครเป็นคิริโตะอาซึนะยูกิอ่าชิโนจิจิโอคายลิสซิลิก้าตัวนี้ไม่รู้ชื่อ แล้วก็ เอ็กคิวมั้ง แล้วก็อีพวกนี้ไม่รู้ชื่ออ้อใช่ แล้วก็ลีฟาค่ะ แล้วแล้วก็นะคะก็ยังมีอาซึนะทั้งแบบเป็นราชินี F แล้วก็อาซึนะแบบ เอ แอล โอ ค่ะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ชอบมากๆเลยเพราะว่าเป็นของ เอส เอ โอ คือรัก เอส เอ โอ มาก มาก อ่า ก็เล่นไปสัก วันนี้เป็นวันที่สองค่ะที่เล่นเกมนี้ก็ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดูนะคะ เราเป็นอ่ามาแล้ว <laughs> น่ารัก
บ้าเอ้ยพลังไม่พอ
โอเคค่ะ พวกเราก็ ไปเล่นกันเลยค่ะ เข้าเกม
เพชรหายไปเยอะเลยอ่ะ
เป็นเลยสิบสองเดี๋ยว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 เผื่อเจอกันเผื่อเจอกันเผื่อเจอเผื่อเจอ
อ่าดูก่อน
กดผิด
ไหนฟ้าเห็นมีเลยไม่ใช่ในแชทเลย
เจอเจอ
ในเมืองในเมืองเข้าใจคำว่าในเมืองไหม I don't understand
อยู่ตรงนั้นแหละ
อีวนเวียนวนเวียน
เออ เอ็งเอ็งอยู่ไหน
ไม่รู้
โอเคไม่เจอกันแล้วแหละ
โอเคไม่เจอกัน
ก็จะมีเป็นตัวละครหลากหลายมากมายอ๋อใช่ค่ะและตัวละครที่เรามี
ไปลุยด่านสี่เลยไหม
เดี๋ยวค่อยไปจ้าตัวละครที่เรามีก็จะมีเป็นอาซึนะชิโนหนูแมวลักกี้นะตัวนี้ไม่รู้ชื่อจริงๆ แล้วก็ซิลิก้า เอคิวลีฟานะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมรู้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
ชื่ออะไร
ซาติซาติหรือซาจิ
อ๋ออ๋อตัวนี้ชื่อซาจิ
ซาจิปะ ซาจิปะจำไม่ได้
ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ก็เอิม
ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อย
อ๋อใช่ เอ่อดาบของอาซึนะก็เลย ก็เป็น
กลับเมืองก่อน
อ้าวกดไม่โดนโอเค
เฮ้ย
เป็นดาบหายากแล้วก็ทุกอย่างก็อัพเต็มหมดแล้วเดี๋ยวเพิ่ม skill ซีนะก่อน
ขอซื้อซื้อเงินโดยเพชรเพชรไม่มีค่ะ
เออเพชรจะหาอย่างง่ายเนี่ย
แต่ว่าเพชรนี่ได้ง่ายเหมือนกันนะ
เดี๋ยวอัพ skill อัพ skill รีฟาก่อนดีกว่า
เอเวลสิบสองแล้ว เออใช่เขาเอารีฟาไปบู๊ก่อน
ต้องอัพ skill รีฟาเข้าไว้เพราะว่า
เขาต้องเขาต้อง
อ่ารีฟายังอัพ skill ไม่ได้ว่ะอ๋อรีฟาอัพถึงเลเวลสิบสองแล้วลืม จานบอกตอนไหนเวะ
เออตอนไหนเลย
อัพนานแล้ว
อ่า
อลีฟาไม่ได้อยู่หน่วยโจมตีแล้วเนี่ย
เอ้ยเอาลักกี้น้อยออกอันนี้ออกมา
โอเค
เขาขอเอาซิลิก้ามา
ไป บู๊กัน ส่วน เอช พี ของซันจินะคะ จะมากที่สุดในบรรดาที่เรามีนะคะอ๋อ
ซาจิไม่ใช่เหรอ
เออซาจิแหละ นะคะก็ลืมให้ดูเดี๋ยว เราก็เล่นถึงด่านที่สี่แล้ว เล่นบ่อยมาก
เฮ้ย นี่เขามาเก็บเวลรีฟ้า
อืม เอ๊ะก็เดี๋ยว
เฮ้ยรีฟ้าก็เก่งนี่หว่า
เฮ้ รีฟ้าเก่งแต่พอดีว่าไม่มีอาวุธให้รีฟ้าเลย
ใช่ไม่มี
ต้องหาอาวุธอะเออลืมถอดของเจสสิก้าออกมาให้รีฟ้า
เฮ้ย
เออไม่เอาเดี๋ยวเจสสิก้าตาเร็ว
เจสสิก้าบ้าเลยเรา
ซิลิก้าซิลิก้า
เออตอนเลเวลหนึ่งนะฆ่าโคตรยากไอ้นี่ฆ่าโคตรง่าย
ฮึจ้ะจ้ะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวบูบูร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 ู
เวลสองไม่
ออกไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนลืมนึกว่าชินอนอยู่ด้วย
แลกแลก
จริงๆอ่ะจะมีชินอนเทลีฟาแต่ทีนี้เดี๋ยว ถูกพิษเฮือเฮือเฮือ
ไปล้างอีก โอเคเจ้า
ฟื้นฟู เดี๋ยวนะคะเราให้ฟื้นฟูเสร็จกันแป๊บนึง <coughs> ลืมบอกไปค่ะว่าซิลิก้าจะเป็นตัวฟื้นฟูให้กับให้กับเรานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแล้วก็สำหรับอยากให้ฟื้นฟูเยอะๆก็ต้องอัพ skill ซิลิก้าให้เยอะๆด้วยนะคะแล้วก็
รีฟามันใช้ดาบอะไรอ่ะ
รีฟามันใช้ได้ซ้ำอยู่แล้วระวังเห็ดพิษด้วยนะคะก็โดนพิษไม่ได้นะลดเป็นพันๆ
เฮ้ย
เอช พี เลย เยอะเลยเฮ้ยค่ะ
เฮ้ย
เคไป
รีฟาแกเก่งขึ้นแล้วนี่
เจอบอสแล้วนะคะ เอ๊ะด่านนี้รู้สึกเหมือนเคยผ่านแล้วนะ เอ๊ะหรือยังไม่ผ่านวะเออน่าจะยังไม่ผ่าน
เฮ้ย
ฟา skill
โอ้ไอ้ skill นี่ไม่มีรีฟาไม่มี skill อะไรเลย
ฮึบไป ซะ อ้าวอี นี่เถอะเถอะ ก็นะคะก็ งงๆอยู่ว่าทำไมชื่อตัวละครมันแปลกๆคืออาชนะชื่อว่า อัศวินเปลวไฟอะไรสักอย่างลีฟ้าก็เอลสายลมงงมาก
เขาต้องหาด่านยากๆกว่านี้ให้ลี
เนี่ยแองดูดิ อัพหมดแล้ว
อ่าเริ่มใหม่อีกครั้งเริ่มสามมาจัดไป
คลิก คลิก คลิก
เอาซิลิก้ามาแทนชีนอน
โอเค
โอเคเอานี้ไป
โอเคได้เลย เดี๋ยวนะไปดูฮีโร่ก่อน
โอ้
อ่ะ อัพขั้นโอ้อัพขั้
ยังไม่ได้อัพอะไรให้รีฟ้าเลย
น ที่อัพให้หมดแล้วลีฟ้า
skin รีฟ้าก็ยังไม่มีเลยสัก skin เดียว
มีแล้ว จะบอกว่าอัพ skill ลีฟ้าหมดแล้วอะ
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้อัพอะไรเลยเพราะว่า มันบอกว่าต้องให้เลเวลห้าขึ้นไป ซิลิก้าลุย
โอ้แอง ลีฟ้าที่เท่าไหร่แล้วรู้ไหม
รีฟ้าลุย อาสนะลุยต่อ
ลีฟ้าที่สิบสามแล้วนะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยพลังโจมตีทำไมลีฟ้าแค่สามพันหกร้อยเองอะ
เออถึงสองแล้ว
โด เนี่ยดูดิแต่ละชื่อ
ที่ของเขาเลเวลสามอะ
สิบสาม
ที่ทำไงมันถึงมันเลเวลสิบสามอะ
ป้อนอาหาร เอ็งลองป้อนอาหารมันดี
รีฟ้ารีฟ้า
กดอัปเกรดเลเวลอะ
เก็
แล้วก็ป้อนมันเลย แฮมเบอร์เกอร์จะให้พันห้าสองพันห้า
โห เว
เป็นไง
เวเวลเท่าไหร่เวลสิบสอง
รู้ยังล่ะ รู้เรื่องใช่ไหมโอเคไปเล่นต่อเลย
เล่นด่านสี่ไปเลย เวลสิบสอง
เกมนี้เป็นเกมที่จะมาฮิตแทน Minecraft นะคะทีนี้ เนื่องจากว่าที่ผ่านๆมาช่องเรามีแต่การอัพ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 แต่ Minecraft ตอนนี้เราจะมาอัพไอ้นี่เพื่อเป็นอาสึนาโบ
พอแล้วพวกเราเหมือนว่า
อาสึนาโบ ฉันอยากรู้ว่า ชอบ เอส เอ โอ มากอะเดี๋ยวนะฟื้นฟูก่อนฟื้นฟู
ซิลิก้าฟื้นฟูหน่อย
ก็จะบอกว่าสุจิอะ เอช พี สองหมื่นนู่นนี่แค่หมื่นเจ็ดอะ ที่ดูอะ
ซาติโฟย
ซาจิเออซาซาซา ชาชิซูชิฮะ
เจ้าซูชิไปทำแปะอะไรไม่ทราบเอ่ยเฮ้ย
ไปกินจริงๆอะเมืองนี้อะจริงๆอะค่ะมันสามารถเจอกันได้นะแต่ติดอยู่ตรงที่ว่า
ซิลิก้าอย่าเพิ่งตาย
ติดอยู่ตรงที่ว่าอะไรวะเออคิดไม่ออกช่างมันเถอะ ฟาด skill
ฟื้นฟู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 
โอ้โหไม่โดนอีก เดี๋ยวไม่โอ้โหเสียดายเสียดายเวอร์ วอสมาแล้ว
ฟื้นฟู
โอ้ย skill เออไปไป
เปลี่ยนเตียงก่อน
เออชี้เปลี่ยนเตียงไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เขาไม่เปลี่ยนเตียงหรอกแล้วก็ชนะแล้วโอ้โห
ทำไมไม่เปลี่ยน
เลยฟ้าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเตียงไม่เปลี่ยน
ฮะ จะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนตายช่างมันเถอะ
ไม่ได้เก็บเวลให้รีฟาเลยอะ
ไม่เปลี่ยนหรอ
อ้า ไม่เปลี่ยน เฮ้ยเอง ด่านที่หกเป็น อีผู้ช่วยของรีฟาว
เปลี่ยนเตียง
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรคอนเหรอ
เนี่ย
เออก็เลยคอนไง
เล็กคอนเหรอ
รีฟาเวลสิบสองอยู่คนเดียวคนอื่นเวลสิบเอ็ดหมด
ไอ้บอกเขาไปไหนอ่ะ
เขาไม่รู้
โอ้ทุกตัวของเขาเลเวลสิบสามหมด
หัวเตียงวะ
ไม่ใช่อันนี้
เออ
ทำไมเขากากเยี่ยงนี้
อะไรอะไรมันมีปัญหา ปั้นน้ำแอร์หยด ร่างก๊อปปี้สามารถดูดรับพลังงานของผู้เล่นหรือร่างก๊อปปี้อื่นเพื่อทำการเสริมแกร่ง
โอ๊ย
ข้าก็สามารถรวมพลังงานและพลังงานเหล่านี้สามารถใช้ทำพิธีชำระล้างอะไรอ่ะ
เออ
มีเหตุผลนี้พวกเราก็ไม่สามารถปล่อยพวกมันไปได้ทุกคนมากับข้า What the อะไรเฮ้ย แมลงตัวนี้มันจะปล่อยพิษด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟื้นฟู
ฟื้นฟูมันฟื้นทีละสองร้อยหกสิบห้า
ฟื้นทีละสามร้อยห้า
เฮ้ย
เออ เกร่งปรี บอส ฮึด โอ้ยากพอๆกับราชินีเอลฟ์เลย ชัดสกิน
บอส พอแล้วเหรอ
โอ้
พอแล้วเหรอ
ยเบาเสียงหน่อย
โอ้ หนึ่งมาก
เฮ้ย
นี่ก็เบาแล้วนะ
เสียงพูดหนูอ่ะไม่ใช่เสียง
<laughs> โดนว่าเฉย ไป
เดี๋ยวฟื้นฟูก่อนฟื้นฟูก่อน
อ่าไม่โดนอ่ะ
เฮ้ย ชินอน
แองมันยากอ่ะ เฮ้ย
ตายสู้กับเลคอนยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ยากมาก
ครับลองเล่นฟรีไฟได้บ้าง
ซิลิ กาซิลิกาซิลิกา โหมันเถิบอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายแล้วอ่ะสวิชไม่ทันอ่ะ แงสวิชไม่ทันนะ เดี๋ยวต้องมาตอนสู้บอสอีกทีละ มาแหละ แอแอคอนไฟอย่างยาก เฮ้ย อันนี้คอนเหรอ เล็กคิว <laughs> โอ้ยจะตายแล้ว สู้ไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ตายแล้ว สู้ยากสู้เย็นเนอะ
เนี่ยจะมาสู้เล็กได้แล้ว
เฮ้ยแองอย่าเลยเจียงสู้ไม่ผ่านเลย มันจะชนะไหมอ่ะ เอาชีนอนตายแล้วอัศนติตายต่อเอา
ซาติด้วย
แพ้สองสามรอบแล้วโอ้ยไม่ไหว
แพ้ชนะก็ต้องบู๊คนเดียวตลอด
ไปละ ไป up skill ฮีโร่จะยังดีกว่า ไปดูที่ อะไร อัพ ขั้น บวก บวก นี่ก็
โอ้ หนีก่อนหนีก่อน โอ้ก่อน
เฮ้ย เคยไหม เอ้ยลืม up skill เนี่ย skill ไม่เช้าอ่ะ จะบูผ่านไหมเนี่ย เธอ
ต้องทำให้ซิกาตายทำให้ซิกาตายทำให้ซิกาตาย
ไปดีกว่า